กินไม้ที่ว่าโดนถมลงไปเนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้เรา ใต้ดินก็จะมีปลวก มีปลวกไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ปลวกที่ขึ้นบ้านที่กินบ้านคนนั่นมันจะเป็นปลวกตัวเล็กๆนะครับไอ้ปลวกตัวใหญ่ๆที่ปลวกเป็นปลวกสีแดงๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ได้ขึ้นบ้านคนนะครับ แต่จะกินไม้ตามไร่ตามนาตามสวนเนี่ยนะครับ แล้วถ้ามีปลวกนะครับ เราก็ไปเอาจาวปลวกมาสักหนึ่งจาวนะครับ จาวประมาณเนี่ย เอามาใส่ถังร้อยลิตรหรือสองร้อยลิตรก็ได้นะครับ แล้วก็เอาปลายข้าวนะครับ ปลายข้าวสารเนี่ยปลายข้าวเนี่ย สักห้าลิตรเทลงไปแล้วก็เอาน้ำใส่สักร้อยลิตรหรือสองร้อยลิตร แล้วปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ คุณจะได้จุลินทรีย์จาวปลวกอย่างดีเลยเอามาลดราดเดี๋ยวเห็ดโคนก็จะขึ้นจะงอกนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง KaLaLand ครับ เพื่อนๆครับ ผมพาเพื่อนๆมาดูบริเวณบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นที่ที่ถมใหม่นะครับ เมื่อก่อนเป็นหลุมลึกนะครับ เป็นบ่อ เหมือนเนี่ย หลุมลึกเหมือนฝั่งเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยถมใหม่ โดยที่ไม่ได้ใช้เงินเลยนะครับ ใช้ศูนย์บาท ทำยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูครับ บริเวณที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้จะเป็นถนนนะครับ ถนนผ่าน ผ่านผ่านไปนี้นะครับ ผ่านไปนู่นนะครับ แล้วบริบริเวณตรงนี้นะครับ เออเป็นที่ของแม่ผมเอง แล้วแม่ผมให้ เอ่อรถมาจก เอาดินออกไปเพื่อจะต้องการให้เป็นบ่อนะครับ แต่มันก็พอเอาดินออกไปแล้วมันก็ไม่เป็นบ่อมันเป็น กึ่งบ่อกึ่งกึ่งนานะครับ นาลึก แล้วมันจะปลูกอะไรไม่ขึ้นนะครับ เมื่อก่อนมันจะต่ำเหมือนบริเวณนี้นะครับ อาจจะต่ำมากกว่านี้ด้วยนะครับ เนี่ย บริเวณข้างๆกันเนี่ย อันนี้ เออเป็นที่ของลุงนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย นะครับ จากขอบถนนนะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ บริเวณนี้ อันนี้ อันนี้ถมใหม่นะครับ ผมไม่มีเงินซื้อดิน ทำไงรู้ไหมครับ นี่นะครับ ผมติดป้ายเลย เมื่อก่อนมันเป็นบ่อเป็นหลุมนะครับ ผมก็ติดป้าย เออ ให้ทิ้งนะครับ ให้ทิ้งเศษปูนต้นไม้ใบไม้ใบหญ้าลงในบ่อนะครับ ในบ่อก็คือบริเวณนี้ บริเวณเนี้ยนะครับ เมื่อก่อนเป็นบ่อหมดเลย แต่ตอนนี้ก็ ผมก็ประกาศมันก็จะมี ทั้งดินนะครับ ทั้งเขารื้อ รื้อโกดังรื้อปูนรื้อตึก มานะครับ เอามา เอามาเทลงเทลงนะครับ มันก็จะมี มีปูนปนมาด้วยนะครับ เนี่ย มีทั้งหิน มีทั้งปูน มีทั้งดิน ผสมผสานกันนะครับ นี่นะครับ แล้วช่วงหลังๆนี่เขาไปรื้อ เขาไปรื้อไร่รื้อป่ากัน เขาก็ เนี่ยจะนำพวกเศษหญ้า เศษหญ้ามันก็จะปน เอ่อมีดินปนมาด้วยนะครับ ดินก็จะเป็นหน้าดิน นะครับ เนี่ย เราก็จะได้หน้าดิน มาถมที่เราโรยโดยที่ว่าเราไม่ได้ซื้อนะครับ นู่นมันป่าทูบยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งเอามาถมใหม่ๆหมาดๆนะครับ เนี่ยมันก็จะมี เศษปูนเศษอะไรให้เห็นบ้างนะครับ ผสมกับดินไป นะครับ เนี่ย อันนี้คือไม่ได้ใช้เงินเลยนะครับเขาไปเขาไป รื้อที่ ที่ บ้านบางทีก็ไปรื้อโกดังนะครับ แล้วก็ เอามาทิ้งนะครับ นี่นะครับ ที่เห็นนี่คือเศษปูนแผ่นใหญ่ๆก็มี แล้วเพื่อนๆบางคนอาจจะคิดว่าบอกว่า เอ้ย ถ้าเราให้เขาเอาปูนมาทิ้งนี่แล้วเวลาเราจะ ขุดก่อเราจะสร้างบ้านมันจะยากไหม มันก็น่าจะยากนะครับ แต่ว่าผมไม่เน้น จะสร้างบ้านนะครับ ผมจะเน้น เอ่อ ผมจะปลูกต้นไม้ ผมต้องการที่จะปลูกต้นไม้ให้เป็นสวนป่าให้เป็นป่ามากที่สุดนะครับ ปลูกทั้งไม้ผลไม้ เอ่อ ไม้ทุกชนิดนะครับ อะไรก็ได้ที่กินได้นะครับ เนี่ยอย่างพวก เอ่อกระถินพวกนี้ผมก็ปล่อยเอาไว้ให้มันเป็นร่มมันจะได้หญ้ามันจะได้ไม่รก ตรงไหนมีแสงแดดลงหญ้ามันก็เยอะเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นมะละกอต้น สมบูรณ์มากแต่เป็นต้นตัวผู้เสียดายมาก แล้วก็จะมีชะอมนะครับ พวกนี้ก็ เนี่ยผมก็จะปลูกพริก ปลูกพริกปลูกลำไยคิดตัน อันนี้กล้วยปลูกโดยไม่ขุดหลุมนะครับ เอาหน่อมาวาง เพราะว่ามันขุดไม่ได้ใต้ใต้พื้นเนี่ยมันเป็นหินนะครับ เป็นปูน ขุดลงไปก็เจอปูน เอาหน่อมาวางไว้เฉยแล้วก็เอาหญ้าเอาหญ้ากบแล้วก็รดน้ำ นะครับ ทางนี้ก็เป็นพวกสลิด ทางนี้ก็ เออเขาเรียกว่ามะเขือเครือนะครับ มันจะเล็กกว่ามะเขือเทศ นะครับ กินกับน้ำพริกอร่อยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มะเขือเครือ อันนี้กำลังจะสุก ก็โรยโรยโรยทิ้งทิ้งไปนะครับ ต้นนี้เป็นลำไยคิดตัน ไอ้ตรงนี้ก็กล้วย เอาวางไว้เหมือนกันนะครับ เอาไอ้โหน่มันวางไว้แล้วก็เอาเอายากบรดน้ำนะครับ เนี่ยผมพยายามจะปลูก เอ่อผสมผสานนะครับ อันนี้คือบวบหอม นะครับ เอาไปผัดอร่อยนะครับ อาจารย์ทองธรรมดาแกให้พันมา ผมสั่งซื้อต้นไม้แกแล้วแกก็ให้เมล็ดบวบมานะครับ เนี่ย นี่ก็จะปลูก มะละกอเอาไว้นะครับ เป็นแถวไปนู่น ทางนู้นก็ จะมีพริก นะครับ มีชะอม แล้วก็ปลูกผักหวานป่า ผสมกันไปด้วย นี่อายุ หนึ่งปีครับ สูงถึงหัวเข่าเลย แล้วก็เสียบเม็ดเอาไว้นู่นนะครับ เลาะทิว ไปเรื่อยๆ ยาวไปนู่นนะครับ ก็ ผมก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเนี่ย วิธีที่ผม ใช้ถมที่ศูนย์บาท ทำยังไงนะครับ ถ้าให้ผมใช้เงิน ผมต้องไม่มีเงิน แน่นอน เพราะว่าถ้าถมที่ เยอะขนาดนี้ผมว่าน่าจะใช้เงินเป็นหลักแสน น่าจะสองสามแสน ไม่รู้จะเต็มหรือเปล่า นะครับ ก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเผื่อใครจะเอาไอเดียนี้ไปใช้นะครับ บริเวณตรงข้ามกับที่ของผมนี่มันก็จะเป็นบ่อน้ำธรรมชาตินะครับ แหล่งน้ำธรรมชาติที่รัฐบาลเขามาขุดเอาไว้ให้เก็บน้ำเก็บกักน้ำนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้เขาเรียกว่าบ่อหนองแล้ง นะครับ หนองแล้งเมื่อก่อนมันจะเป็น เอ่อบ่อนะครับ เป็นควายมานอน แล้วก็มีน้ำมีขี้โคลนแฉะๆนิดๆหน่อยๆไม่มีน้ำเลยนะครับเขาเลยเรียกว่าหนองแล้ง มันจะไม่มีน้ำเลย มีแค่ให้ควายนอนเป็นโคลนๆนะครับ จะไม่มีน้ำ แต่ว่ามันก็ชื้นเป็นหนองเป็นเป็นแอ่งน้ำเก่านะครับ พอรัฐบาลเขา มีนโยบายมาขุด น้ำ เอ่อฝนปีที่แล้วฝนมันดีมากนะครับ น้ำก็เลยเต็ม ผมก็ได้โอกาสในที่ที่ของผมก็อยู่ตรงข้ามกันพอดี นะครับ ก็พอถมตรงนี้ก็ถมไปเรื่อยๆนะครับ ในระหว่างที่ เรารอที่ให้เขาเอาดินเอาหินเอาปูนเอาไม้เอาอะไรมาลงเนี่ย เราก็ตรงไหนถมเสร็จก่อนเราก็ปลูกไปก่อนนะครับ ตรงไหนยังไม่ได้ถมเราก็รอไปก่อนนะครับ แล้วการที่ว่าผมให้เขาเอาเศษไม้ เศษไม้ต้นไม้ใบไม้อะไรมาลงเนี่ย มันดีตรงไหนรู้ไหมครับ ไอ้ต้นไม้ใบไม้ใบหญ้าอะไรเนี่ย พอมันลงไปในดินเนี่ย มันจะเป็น เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ มันจะเป็นอินทรีย์วัตถุวัตถุอย่างดีเลยที่ไปอยู่ใต้ดินแล้ว พวกปลวกพวกอะไรก็จะมากินไม้ที่ว่าโดนถมลงไปเนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้เรา ใต้ดินก็จะมีปลวก มีปลวกไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ปลวกที่ขึ้นบ้านที่กินบ้านคนนั้นมันจะเป็นปลวกตัวเล็กๆนะครับไอ้ปลวกตัวใหญ่ๆที่ปลวกเป็นปลวกสีแดงๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ได้ขึ้นบ้านคนนะครับแต่จะกินไม้ตามไร่ตามนาตามสวนเงี้ยนะครับ แล้วถ้ามีปลวกนะครับ เราก็ไปเอาจาวปลวกมาสักหนึ่งจาวนะครับจาวประมาณเนี้ย เอามาใส่ถังร้อยลิตรหรือสองร้อยลิตรก็ได้นะครับ แล้วก็เอาปลายข้าวนะครับปลายข้าวสารเนี่ยปลายข้าวเนี่ย สักห้าลิตรเทลงไปแล้วก็เอาน้ำใส่สักร้อยลิตรหรือสองร้อยลิตร แล้วปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ คุณจะได้จุลินทรีย์จาวปลวกอย่างดีเลยเอามาลดราดเดี๋ยวเห็ดโคนก็จะขึ้นจะงอกนะครับ อันนี้คือวิธีทำจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับพอใช้หมด เราก็เติมน้ำ เติมน้ำครบเจ็ดวันตักไปใช้ได้เลยนะครับจะเอาไปหมักปุ๋ยหมัก หญ้าไปหมักอะไรดีหมดเลยนะครับจาวปลวกนี่สุดยอดผมผมลองแล้วนะครับ ห้องน้ำเหม็นร่องน้ำเหม็นจาวปลวกเทโจกลงไปหายเลยหายเหม็นเลย เพื่อนๆลอง ทำดูนะครับจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยดีมากนะครับรดราดต้นไม้ก็ยิ่งดีนะครับ คลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Kalaland นะเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ